เราจะไปใส่เบ็ดนะครับ เหยื่อไส้เดือนของเรา เบ็ดสามสิบหลัง นั่งสเล้งไป
ทางนี้
นี่เหยื่อเราไส้เดือน เบ็ดสามสิบหลัง เบ็ดอุปกรณ์พร้อม ไปตามถนนเรื่อยๆ และแล้วเราก็ใกล้ถึงจะถึงหมายแล้วนะครับ ตรงนี้แหละอยู่ ตามถนนนี่แหละ แต่นี่ไปเลย
นี่เขาให้ใส่เหรอ
ฮะ นี่แหละ
นี่เขาหวงอ่ะ
ฮะ เขาห่วงบ่
หวง
เออ
ใส่แต่สำหรับเรา
ห่วงทำไม โอ้ถนนทุลักทุเลหน่อยนะครับ จอดตรงนี้แหละใส่ไปเลยตรงนี้แหละ นี่ ถึงหมายไม้ของเราแล้วนะครับ ไม้ของเราแล้วนี่เราจะใส่แต่ตรงนี้ครับเริ่มตรงนี้ไปเลย เบ็ดสามสิบหลังจะมานไหม เริ่มคันแรกไปเลยนะครับ นี่เรามาสองคน ทีมงาน คันแรกแหกหมานนะครับ ไม้คันแรกของเราก็จะไม่รกเท่าไหร่นะครับ ไปแล้วคันหนึ่ง ที่ใส่ก็จะดูรกๆหน่อยนะครับ แต่เราก็ลุยใส่อย่างเดียวครับ ต้องแหวกแหวกหญ้านะครับ โอ้ รกครับไม่แหวกไม่ได้ ต้องแหวกหญ้า คันที่สองของเรา ครับดูไม้
เดินสบาย
ไม้ของเรา เหมาะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไม้จะแตกหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้